กราบสวัสดีนะคะ สวัสดี แฟนคลับน้องซันแล้วก็แฟนคลับของ น้องลีโอใช่ไหมคะ วันนี้แล้วมีแฟนคลับอยู่ไหมคะ โทษนะคะคือหลิวนึกว่าทุกคนมาดูหนังกลางแปลงกันนะคะ สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ จริงค่ะแม่ขาขายอยู่ที่ไหนคะ
ติดต่อไปได้เลยนะคะ
ที่ไหนคะ
อยู่สะพาน4ค่ะ
เบอร์
08380276 8
ค่าโฆษณา10,000จ้ะ
ฝากร้านหน้าเวทีเลย
น่ารักมากจ้ะแม่จ๋าขอบคุณมากๆนะคะ โอ้โห คือจริงๆแล้วเมื่อกี้หลิวร้องเพลงสับปะรดใช่ไหมคะหลิวหวังว่าให้ทุกคนเต้นค่ะแต่ว่าเอ๊ะ โอ้ไม่มีใครเต้นเลยมีแต่แบบข้างหน้านิดๆหน่อยๆแล้วก็ข้างหลังคุณแม่ข้างหลังนะคะ โทษนะหลิวนึกว่า ชมรมผู้สูงอายุ ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ป่ะ เอา อะไรนะอสว สูงวัย หยอกหยอกกันแม่จ๋าหนูแค่ล้อเล่นเพราะหนูเนี่ยอยากเห็นแม่ลุกเต้นไง แต่แม่รอเต้นของน้องซันใช่ไหม อ่ะ เขาชัดเจน เขารักเดียวใจเดียว โอเคเข้าใจได้ ไม่เป็นไร ฮะอะไรนะ ตามนั้นเนาะแม่เนาะ ไม่เป็นไรเราเป็นลูกเมียน้อย ไม่เป็นไรนะคะรักซันรักหลิวด้วยไม่ได้ไหมคะ น่ารักจังเลยอ่ะขอบคุณนะคะ รักจริงปะเนี่ย จริงอ่ะ อะไรนะอะไรเปรี้ยวๆตัวหนูเปรี้ยวเหรอ แม่ชิมแล้วเหรอ หยอกกันแม่อ๋อเปรี้ยวหมายถึงแม่ หมายถึงแม่ดูละครหนูใช่ปะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เรื่องอะไรแม่เรื่องอะไร อ่ะอีกนิดนึงนิดนึงเรื่องอะไรคะ โอ้โหดูจริงแหละไม่อะไรนะ ไมโครโฟนม่วนปวดรักถูกต้องนะครับหนูเล่นเป็นอะไรคะ เปรี้ยวเฮ้ย น่ารักจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ฝากด้วยนะคะละครไมโครโฟนม่วนป่วนรักนะคะวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงาน ครอบครูนะคะก็เสียใจที่ไม่ได้มาร่วมงานช่วงเช้าแต่ไม่เป็นไรนะคะก็มาช่วงเย็นแทนมาสนุกกันแทนนะคะแต่ว่า วันนี้ก็ขอบคุณน้องซันด้วยที่ชวนมานะคะหวังว่าแม่ๆจะมีความสุขกับเสียงเพลงที่หลิวมอบให้นะคะถ้าเกิดทำอะไรให้ไม่ถูกใจหรือว่าไม่ชื่นชอบตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะแม่ขาแล้วก็ที่สำคัญเพลงที่หลิวจะร้องต่อไปนี้หลิวขอมอบให้กับ แฟนคลับของน้องซันทุกคนเลยละกัน เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะแบบรักน้องมาก ๆ เลยนะคะ ก็เลยอยากจะถ่ายทอดเพลงนี้เพื่อให้ทุกคนส่งต่อให้น้องซันละกันนะคะไปฟัง